วันนี้นะครับวันนี้ หัวหน้าพรรคประชาชนณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ จะเดินทาง ลงใต้วันนี้เนี่ยวันนี้เขาโพสต์แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะว่าจะไปแล้วนะ จะไปลงใต้แล้วนะครับ เฟซบุ๊ก ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับโพสต์ข้อความบอกขอบคุณอาสาประชาชนทีมแท็ก เอ ไอ ทีมหาดใหญ่คอนเน็ก นะช่วยกันพัฒนาระบบกวาดข้อมูลจากโซเชียลให้กลายเป็นข้อมูลเชิงโครงสร้าง นะ แล้วก็คือเขาก็บอกเขาทำอะไรไปบ้างนะพรรคประชาชนนะนะ เขาก็ ใช้ความรู้ทาง เอ ไอ ทางโซเชียลมีเดียนะครับเข้ามาจัดระบบที่เรียกว่าระบบกวาดข้อมูลจากโซเชียลนะครับ อบอกว่าเมื่อคืนนี้ทีมอาสานักพัฒนาได้ช่วยกันทำงานตลอดคืนเพื่อกวาดข้อมูลจากสื่อโซเชียลมีเดียโดยใช้ เอ ไอ เพื่อคัดแยกผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเบอร์ติดต่อพิกัดผู้ขอความช่วยเหลือนะครับ และพร้อมอาสาสมัครช่วยตรวจสอบและคัดกรองข้อมูลส่งต่อเข้าสู่ จิตอาสา แคร์ ให้ทีมภาคสนามเข้าช่วยเหลือต่อได้ เป็นสิ่งจำเป็นที่สุดนะตอนนี้คือการรวบรวมข้อมูลเข้าศูนย์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐอาสาสมัครภาคประชาชนที่ปฏิบัติอยู่หน้างานเห็นข้อมูลที่ตรงกันทำงานไม่ซ้ำซ้อน นะแล้วก็บอกตัวเองเนี่ย จะเดินทางเข้าพื้นที่วันนี้เพื่อติดตามสถานการณ์จริงหน้างานและเข้าช่วยเหลือเต็มเต็มสนับสนุนในสิ่งที่ขาดและจำเป็นเร่งด่วนที่สุดตอนนี้นะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะฮะอืม อ่ะนะ ไปเถอะนะครับไปทำอะไรก็ไป นะครับไปทำอะไรก็ไปนะ